เก็บแล้วนะคะทุกคนใบมะขามอ่อนตอนเช้าๆ เก็บไปทำต้มไก่ อ่อนๆค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะทุกคนใบมะขามอ่อนๆ เก็บจากสวนเมื่อกี้สดๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คิดอยากจะกินเมนูอะไรที่ร้อนๆ พอดีไปเจอใบมะขามที่หน้าบ้านค่ะทุกคน ที่ตัดเอาไว้ปีที่แล้ว พอดีหน้าร้อนขึ้นมาปุ๊บ ใบเขาจะอ่อนเขียวสวยอย่างนี้เลยค่ะ คิดได้ว่าเราต้องทำเมนูอะไรก็คือ วันนี้จะมาทำ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนะคะทุกคน วันนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ อันนี้ใช้ส่วนประกอบที่มีนะคะทุกคนที่หาได้ที่สวน ก็จะมี ใบมะขามอ่อนค่ะหลักๆเลย กระเทียม ข่า ผักชีใบเลื่อย ต้นหอม ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ เอาเท่าที่เรามีนะคะทุกคน แล้ววันนี้จะเป็นส่วนมากที่เห็นพี่ๆเขาทำก็จะเป็นไก่บ้านนะคะ แต่นี่ไก่บ้าน จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่ค่ะ ค่อนข้างจะหายากเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นปีกไก่ธรรมดานี่แหละค่ะ ไก่เลี้ยงของเรานี่แหละ ใช้ประมาณ7ปีกนะคะทุกคน มาดูส่วนประกอบอย่างอื่นกันเลยค่ะ ผงนัว เขาเรียกว่าอะไรนะ รสดี ชูรส น้ำปลา เกลือ แล้วก็วันนี้จะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอม เนี่ยค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะทุกคน อันนี้ทำกินเองแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ อาจจะไม่เหมือน ทุกคนอาจจะทำไม่เหมือนกัน แต่ของใครของมันเลยค่ะ ชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปเลยค่ะ บางคนก็ใส่พริกป่นพริกขั่วนะคะ แต่นี่จะลองใส่แบบนี้ดู โอเคนะคะทุกคน เรามาดูกันเลย ใส่พริกที่ตำลงไปกับกระเทียมนะคะ ใครชอบเผ็ดหรือไม่ใส่เลยหรือว่าใส่นิดนึงก็ได้นะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบค่ะ ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ ตะไคร้ซอยลงไปค่ะ จะหั่นแบบนี้นะคะทุกคน ขิงค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ รสดีครึ่งช้อนนิดนึงค่ะทุกคน ผงนัวใครจะกินก็ใส่นะคะ ใครไม่กินก็คิดว่าน้ำตาลน่าจะใช้แทนได้ค่ะ น้ำปลาเพิ่มความหอมค่ะ ประมาณ2ช้อนอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เวลาไก่สุกหรือว่าเราค่อยชิมแล้วก็ค่อยเติมก็ได้ค่ะ นี่น้ำปลาร้าต้มสุก ใส่ลงไป สักช้อนหนึ่งค่ะทุกคนเพื่อให้มีกลิ่นหอม โอเค เปิดเตาตั้งไฟค่ะทุกคน ใส่เครื่องอะไรเรียบร้อยก็มาเปิดไฟแล้วก็รวนไก่ พอหม้อเดือดแล้วกลิ่นหอมเครื่องเทศค่ะทุกคน รวนไก่ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน พอไก่เริ่มตึงๆนะคะทุกคน ให้เอาน้ำก้นครกที่เราตำพริกกับกระเทียมไปเมื่อกี้นะคะส่งลงไป นี่เลย ใส่ไปเลยค่ะ ใครชอบน้ำเยอะใส่อีกก็ได้นะคะทุกคน นี่ชอบซดน้ำซุปเยอะๆ ใส่น้ำต้มสุกลงไปค่ะ ทุกคนเห็นไหม เครื่องแกงที่เรารวนเมื่อกี้ ออกมาละ ปิดฝาค่ะ โอเคทุกคนมาดูกันค่ะ10 นาทีผ่านไปอุ้ยมองเห็นไหมคะ10 นาทีผ่านไปค่ะทุกคน พวกต้มพวกอะไรอย่างเงี้ยใช้ไฟปานกลางนะคะทุกคน ถ้าไฟแรงฟองพวกอะไรเขาจะขึ้นมาเยอะ เห็นไหมคะ ไฟปานกลางค่อนอ่อน ยิ่งพวกไก่บ้านเนี่ยสุกยาก แต่เนี่ยเป็นไก่ที่เขาเลี้ยงค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ พวกมันพวกอะไร โอเคค่ะ เราจะใส่ใบมะขามแล้วค่ะ นี่ ล้างให้สะอาดนะคะทุกคน มีเยอะใส่เยอะ แต่นี่มีไม่ค่อยเยอะค่ะ ต้องประหยัด ปิดฝา น้ำมะขามนี่สุดยอดจริงนะคะทุกคน ใบมะขามอ่อนใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ประกอบอาหารได้หลายเมนูเลยค่ะ ปิดฝาสักประมาณ5 นาทีค่ะทุกคน 5 นาทีผ่านไปทุกคน เกือบลืมไปทุกคน นี่เลย มะขามเปียกอ๋อลืมได้ยังไงใบมะขามสวยมากเลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะได้นะคะ บีซะหน่อย อุ้ยลืมได้ยังไงไม่รู้ ไม่เป็นไร เป็นไงทุกคน พอได้ไหมคะ เปื่อยแล้ว เรามาชิมกันค่ะทุกคนบอกเลยว่าน้ำใบมะขามนี่สุดยอด เติมน้ำปลาลงนิดหน่อยค่ะทุกคนมาดู มะขามจะนี่แล้วนะคะทุกคน มะขามที่นี่ก็ไม่ค่อยเปรี้ยวซื้อมาไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะทุกคน แต่ก็ใส่ลงไปอีกแล้วล่ะมาค่ะทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อย ปิดเตา ปิดเตาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ลงเลยผักชีไม่มีค่ะทุกคน ใส่ผักชีไปเรื่อยแล้วก็ต้นหอมแทนหอมมากทุกคน ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ซดน้ำคล่องคอเลยค่ะเนี่ย ใบมะขามอ่อน ใส่แป๊บเดียว โอเคค่ะทุกคน อย่าลืมลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ได้มาแบบนี้เลย ต้มปีกไก่ใส่ใบมะขามอ่อน อย่าลืมลองทำกันดูนะคะทุกคน อร่อยมาก ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไงทุกคน เสร็จแล้ว ต้มปีกไก่ ใส่ใบมะขามอ่อน 90% วัตถุดิบจากสวนค่ะ น้ำซุปอร่อยมากทุกคน อย่าลืมลองทำดูนะคะ